ในโลกที่เศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและเป็นที่ไม่แน่นอนความมั่งคั่งไม่ใช่แค่เงินในเซฟหรือกองทุนที่มีค่าสูงแต่เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่มั่งคั่งและสามารถรับมือกับความไม่แน่นอนที่อาจเกิดขึ้นในโลกการเงินธนาคารกสิกรไทยเข้าใจว่าเป้าหมายนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายและเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจในทางการเงินในชีวิตทุกวันกสิกรไทยได้นำเสนองาน K WEALTH มาเป็น Lifelong Trusted Advisor ที่จะอยู่ข้างๆลูกค้าในทุกขั้นตอนพร้อมให้คำแนะนำและกลยุทธ์ที่เหมาะสมในการลงทุนระยะยาวที่จะสร้างความมั่งคั่งและความเต็มที่สำหรับอนาคตของลูกค้า แต่เหตุใดที่กสิกรไทยต้องการเป็น Lifelong Trusted Advisor และไม่ใช่เพียงแค่ธนาคารที่ให้บริการการลงทุนเท่านั้นการเป็น Lifelong Trusted Advisor หมายความว่าเป็นผู้ให้คำแนะนำที่มีความเชี่ยวชาญและความรู้ที่ลึกซึ้งในการลงทุนและสามารถให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับตัวลูกค้าแต่ละรายซึ่งเป็นเรื่องที่ยากและต้องมีความรู้ที่หลากหลาย K WEALTH จึงได้นำศักยภาพของทั้งคนเทคโนโลยี AI พันธมิตรระดับโลกเป็น3แกนหลักในกลยุทธ์ของตนเอง Wealth Team ทีมผู้เชี่ยวชาญที่เข้าใจการลงทุนอย่างลึกซึ้ง K WEALTH มีทีมผู้เชี่ยวชาญที่มีความเชี่ยวชาญและความรู้ระดับโลกในการลงทุนซึ่งเป็นทีม Chief Investment Office CIO ทีมนี้มีความเชี่ยวชาญในการลงทุนและการวิเคราะห์ตลาดทีม CIO จะทำงานร่วมกับบริษัทในเครือธนาคารกสิกรไทยเช่น K-Asset K-Securities และ K-Research ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการลงทุนและการวิเคราะห์ตลาดทีม CEO จะใช้ข้อมูลจากพันธมิตรระดับโลกเช่น J.P. Morgan Asset Management และ Lombard Odier เพื่อกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่สอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวของลูกค้าโดยเน้นการสร้างเสถียรภาพในพอร์ตท่ามกลางความผันผวนของตลาดโลก นอกจากนี้ K WEALTH ยังมีบริการ Goal-Based Advisory ที่ออกแบบเฉพาะบุคคลตามเป้าหมายชีวิตและการเงินของลูกค้าและมี Relationship Manager RM ที่จะดูแลลูกค้าในทุกขั้นตอนทำให้ลูกค้ามั่นใจในเส้นทางการลงทุนที่ยั่งยืน WealthTech เทคโนโลยีที่ช่วยให้ลงทุนได้ง่ายและแม่นยำมากขึ้น K WEALTH ได้นำเทคโนโลยี AI มาใช้ในการวิเคราะห์และแนะนำการลงทุนซึ่งชื่อว่า QIN ซึ่งเป็น AI ที่มีความเข้าใจในตัวลูกค้าและประสบการณ์ของทีมผู้เชี่ยวชาญและใช้เทคโนโลยีการวิเคราะห์เชิงลึกแบบเรียลไทม์ทำให้การวิเคราะห์และประมวลผลเป็นอย่างแม่นยำนี่เป็น Humanized Tech ที่ช่วยแจ้งเตือนสถานการณ์เสี่ยงอย่างรวดเร็วและวิเคราะห์พอร์ตและให้คำแนะนำที่แม่นยำทีม K WEALTH ได้ออกแบบให้ QIN เข้าใจเป้าหมายและความต้องการเฉพาะตัวของลูกค้าแต่ละราย นอกจากนี้ยังมี K Plus ซึ่งเป็น Mobile Banking ที่ลูกค้าไว้วางใจเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มสำคัญที่ช่วยให้ลูกค้าลงทุนได้อย่างราบรื่นทั้งซื้อขายติดตามการลงทุนและสามารถแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาจำเป็นที่จะต้องปรับพอร์ตทำให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์การลงทุนที่ชาญฉลาดและเป็นส่วนตัวในที่เดียว Wealth Partnerships พันธมิตรระดับโลกที่เปิดประตูสู่โอกาสใหม่ K WEALTH ได้มีความร่วมมือกับ2พันธมิตรระดับโลกซึ่งมีจุดเด่นและความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันทำให้สามารถมอบโซลูชันการลงทุนที่หลากหลายและช่วยให้ลูกค้าเข้าถึงการลงทุนในต่างประเทศได้ง่ายขึ้น พันธมิตรแรกคือ J.P. Morgan Asset Management ผู้นำระดับโลกด้านการบริหารการลงทุน ซึ่งมีสินทรัพย์ภายใต้การบริหารมูลค่ากว่า 4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีความเชี่ยวชาญในการบริหารความมั่งคั่งและสินทรัพย์ระดับโลกความร่วมมือนี้จะมุ่งเน้นการพัฒนากลยุทธ์และโมเดลการลงทุนร่วมกันสำหรับนักลงทุนชาวไทย และเสริมความแข็งแกร่งของพอร์ตการลงทุนอย่างยั่งยืน พันธมิตรที่ 2 คือ Lombard Odier สถาบันการเงินชั้นนำจากสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งมีประสบการณ์ในการบริหารความมั่งคั่งและสินทรัพย์ระดับโลกมายาวนานกว่า 229 ปี มีความเชี่ยวชาญในการบริหารความมั่งคั่งเฉพาะบุคคล และการวางแผนทรัพย์สินครอบครัว และการลงทุนระดับโลกที่ออกแบบเฉพาะตามลูกค้าแต่ละรายการร่วมมือกับ K WEALTH จะมอบบริการบริหารความมั่งคั่งระดับโลกแก่ลูกค้าผู้มั่งคั่งในประเทศไทยทำให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์การลงทุนระดับสากลที่ตอบโจทย์และเฉพาะบุคคล สำคัญและน่าสนใจคือ K WEALTH ไม่เพียงแต่นำศักยภาพการลงทุนระดับโลกมาให้ลูกค้าไทยเท่านั้นแต่ยังทำงานร่วมกับพันธมิตรทั้งสองรายอย่างจริงจังและลึกซึ้งเพื่อปรับบริการและคำแนะนำต่างๆให้เข้ากับบริบทของไทยและใช้ได้จริง K WEALTH จึงเป็นการขยับเชิงกลยุทธ์ครั้งสำคัญของธนาคารกสิกรไทยเพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ของธุรกิจบริหารความมั่งคั่งที่ไม่ใช่แค่แข่งขันด้วยผลตอบแทนสูงสุดเพียงอย่างเดียวแต่เป็นการมอบโซลูชันครบวงจรที่ครอบคลุมทุกมิติของการเงินการลงทุนและการวางแผนชีวิต และเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจในทางการเงินและอนาคตที่มั่งคั่งกสิกรไทยได้นำเสนองาน K WEALTH มาใช้แนวคิด Your Future Ready Wealth ที่จะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าผ่านความเชี่ยวชาญของทีม CEO และทีม K WEALTH Advisor ร่วมกับการใช้เทคโนโลยีที่เข้าใจลูกค้าอย่างแท้จริงและเครือข่ายพันธมิตรระดับสากลที่เปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ สุดท้ายแล้ว K WEALTH ไม่ได้มุ่งวัดความสำเร็จด้วยขนาดสินทรัพย์ภายใต้การบริหาร AUM เพียงอย่างเดียวแต่ตั้งเป้าเป็นทอ.